สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาต่อดอกไม้กันต่อในลายของ LEGO Botanicals กันนะคะ และเซตในวันนี้ก็คือเซต LEGO Botanicals หมายเลขเซต 10374 Bouquet of Pink Roses ช่อกุหลาบสีชมพูหวานๆ ที่เหมาะมากทั้งเป็นของขวัญ และตั้งโชว์เป็นของแต่งบ้านค่ะ ก่อนหน้านี้ LEGO เคยทำช่อกุหลาบสีแดงหมายเลขเซต 10328 Bouquet of Roses ออกมาในช่วงต้นปี 2024 และกระแสดีมากๆ จนกลายเป็นหนึ่งในเซตยอดนิยมของสายดอกไม้เลยค่ะ และในปี 2025 LEGO ก็ปล่อยเวอร์ชั่นสีชมพูออกมา เป็นหมายเลขเซตนี้ค่ะ 10374 โดยให้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากได้โทนหวาน อ่อนโยน หรืออยากให้กุหลาบสีอื่นที่ไม่ใช่สีแดงในวันสำคัญค่ะ เรามาชมข้อมูลเซตกันก่อนเลยนะคะ สำหรับเซตนี้เหมาะสำหรับอายุ 18 ปีขึ้นไป มีจำนวนทั้งหมด 789 ชิ้น ราคาขายหน้าเว็บไซต์ lego.com อยู่ที่ 59.99 US ดอลลาร์ในสหรัฐอเมริกา และ 59.99 ยูโรในยุโรป ราคาขายทั่วไปที่ประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 1,800 จนถึง 2,590 บาท แล้วแต่ร้านค้าและช่วงโปรโมชั่น โดยในชุดนี้เราจะได้กุหลาบทั้งหมด 12 ดอก แบ่งเป็น 3 ระยะเหมือนกับเวอร์ชั่นของดอกกุหลาบสีแดง โดยแบ่งเป็นดอกตูม 4 ดอก ดอกกำลังบาน 4 ดอก และดอกกุหลาบบานเต็มที่จำนวน 4 ดอก และชุดนี้มีคู่มือการต่อแยกเป็น 3 เล่ม 3 part ซึ่งเหมาะมากสำหรับต่อทีละแบบ หรือช่วยกันต่อหลายคนค่ะ ระยะเวลาในการต่ออยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งจนถึง 2 ชั่วโมง แล้วแต่ความเร็วและจังหวะในการจัดทรงดอกของแต่ละคนค่ะ เรามาเริ่มการต่อกันเลยค่ะ สำหรับในช่วงแรกถุงที่ 1 และ 2 เราจะเทรวมกันออกมาเลยค่ะ เพื่อให้ต่อไวขึ้นและไม่ต้องสลับขั้นตอนการต่อไปมา แนะนำให้ต่อพร้อมกันไปทั้ง 4 ดอกเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มต่อชิ้นฐานที่เป็นโคนของดอกก่อนนะคะ จุดนี้เหมือนเป็นฐานล็อกให้ดอกอยู่ทรง และเป็นจุดเชื่อมกับตัวก้านค่ะ ต่อไปเป็นส่วนของการประกอบตัวดอกค่ะ โดยเริ่มจากแกนกลาง แล้วค่อยประกอบกลีบด้านนอก ให้เป็นทรงตูม ทรงจะเรียวและปิดแน่นกว่าดอกแบบบานค่ะ ในส่วนของใบเล็กๆสีเขียวที่โอบอยู่ตรงฐานดอก เรียกว่ากลีบเลี้ยงค่ะ เป็นรายละเอียดที่ทำให้ดอกดูเสมือนจริงมากค่ะ ต่อไปจะเป็นงานส่วนของก้านค่ะ โดยเป็นการต่อซ้ำๆ เราจะต่อท่อนก้านให้ครบความยาวก่อน ส่วนนี้เป็นส่วนของหนามกุหลาบนะคะ เลโก้ใส่ให้มาด้วยทำให้ในส่วนของก้านดูสมจริงขึ้นค่ะ ตอนติดหนามพยายามหันไปทางเดียวกันก่อน โดยปลายของหนามชี้ลงทางด้านล่าง แต่เราสามารถหมุนจัดมุมของตัวหนามทีหลังได้ค่ะ ในการต่อก้านนะคะ แนะนำว่าต่อจัดเรียงกันเป็นกลุ่มทั้งหมด 4 กลุ่มตามภาพเลยค่ะ และต่อตัวก้านทั้งหมดนะคะ ทีละดอกค่ะ จะทำให้ต่อได้เร็วมากขึ้นค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นำเอาก้านที่เราต่อเตรียมไว้มาเสียบเข้ากับตัวดอก เสร็จแล้วค่ะ เราจะได้ดอกตูมแบบ 4 ดอกแบบนี้เลยค่ะ และนอกจากดอกตูมทั้งหมด 4 ดอกใน part แรก อีกหนึ่งรายละเอียดเล็กๆที่น่ารักมาก และหลายคนอาจจะไม่ทันได้สังเกตก็คือ เลโก้จะใส่ชิ้นส่วนรูปหัวใจสีแดงมาให้ด้วยค่ะ โดยชิ้นนี้เป็นเหมือน Easter egg เล็กๆ ที่สื่อถึงธีมความรักของเซตดอกกุหลาบโดยตรง ในเซตก่อนหน้าเราไม่ได้เอ่ยถึง Easter egg ชิ้นนี้ค่ะ ซึ่งในเซตของกุหลาบสีแดงก็จะมีชิ้นหัวใจสีชมพูเพิ่มเข้ามาให้ค่ะ โดยสามารถนำหัวใจชิ้นนี้ไปใช้ได้หลายแบบ สามารถนำไปซ่อนไว้ในช่อดอกไม้ ติดไว้ตรงก้านดอกใดดอกหนึ่ง หรือวางแยกเป็นลูกเล่นเล็กๆบนแจกัน เป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่ช่วยเพิ่มความหมายและความอบอุ่นให้กับเซตนี้ได้ดีมากเลยค่ะ มาต่อกันที่ถุงที่ 3 และ 4 ค่ะ ช่วงนี้เป็นการต่อดอกกำลังบานจำนวน 4 ดอก โดยแนะนำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเทถุงที่ 3 และ 4 รวมกัน และทำตามขั้นตอนพร้อมกัน 4 รอบ จะทำให้ประกอบได้ไวมากขึ้นค่ะ เริ่มจากโคนของตัวดอกก่อน และไล่ขึ้นไปประกอบส่วนแกนกลางของกุหลาบ โดยจุดนี้จะเป็นโครงที่จะกำหนดความกลมและความบานของดอก ต่อไปเป็นส่วนของกลีบด้านในแบบเกลียว โดยกลีบด้านในจะประกบกันและกลายเป็นเกลียวพอดีแบบนี้ค่ะ ทำให้ตัวดอกมีมิติแบบกุหลาบจริง หลังจากได้แกนเกลียวด้านในแล้ว เราจะใส่กลีบด้านนอกที่เป็นชิ้นโค้งๆ เพื่อให้ทรงเริ่มคลี่ออก ไม่ปิดเหมือนกับดอกตูม แต่ก็ยังไม่ฟูเต็มที่เหมือนกับดอกกำลังบานเต็มที่ จากนั้นเป็นการประกอบก้านเหมือนเดิมค่ะ โดยต่อท่อนของก้านเตรียมไว้จะได้ความยาวของก้านแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นประกอบตัวส่วนของก้านเข้ากับตัวดอกที่เตรียมไว้ก่อนหน้า และจัดมุมกลีบนอกให้แต่ละดอกบานจะทำให้ช่อดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเราจะติดใบกุหลาบสีเขียวเข้ม โดยจุดนี้ช่วยเพิ่มความสมดุลสีชมพูให้ดูเป็นธรรมชาติไม่หวานลอยๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะเราจะได้ดอกกุหลาบกำลังบานจำนวน 4 ดอกแบบนี้ค่ะ และในส่วนของ part สุดท้ายเป็นดอกกุหลาบแบบบานเต็มที่ โดยแนะนำเหมือนเดิมค่ะทำพร้อมกันทั้ง 4 ดอก ก่อนที่จะเริ่มประกอบตัวกุหลาบ เราจะประกอบดอกไม้สีขาวที่ใช้สำหรับช่วยตัดสีชมพูของกุหลาบทำให้ช่อดอกไม้ดูโปร่งเบาและดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ หลังจากได้ตัวดอกแล้ว ทั้ง 3 ส่วนเราจะนำเข้าไปประกอบเข้ากับตัวก้านยาวสีเขียวอ่อน โดยก้านของดอกไม้สีขาวจะดูเรียวกว่า และสีจะอ่อนกว่าก้านกุหลาบเล็กน้อย เมื่อประกอบเสร็จในเซตนี้ก็จะได้ดอกไม้สีขาวทั้งหมด 4 ช่อเล็กแบบนี้ค่ะ ในระหว่างการจัดช่อของกุหลาบ แนะนำให้แทรกดอกไม้สีขาวไว้ระหว่างดอกกุหลาบ ไม่รวมกันเป็นกลุ่มเดียว จะช่วยให้ช่อดูฟุ้งและเหมือนดอกไม้จริงมากขึ้นค่ะ เรามาต่อช่วงสุดท้ายเป็นไฮไลท์ของถุงที่ 5 และ 6 เป็นดอกกุหลาบแบบบานเต็มที่ทั้งหมดจำนวน 4 ดอก เราเริ่มจากฐานดอกและโครงรับกลีบก่อน จุดนี้เหมือนกับเป็นฐานวงที่ทำให้กลีบชั้นนอกยึดทรงได้ ต่อมาเป็นแกนกลางที่เป็นขดๆคล้ายหัวใจของดอกกุหลาบ จากนั้นเป็นส่วนของกลีบด้านใน layer แรก และต่อออกมาเป็นกลีบด้านนอก layer ใหญ่ค่ะ เราจะค่อยๆไล่กลีบทีละชั้นนะคะ ชั้นในจะแน่นกว่า จากนั้นค่อยขยายไปชั้นนอกที่ใหญ่และโค้งมากขึ้น เพื่อให้ดอกดูบานเต็มที่ แนะนำอย่ากดแน่นทุกชิ้นตั้งแต่แรกให้ลองวางให้เข้าทรงก่อน แล้วค่อยกดล็อก จะทำให้กลีบไม่บิดไปมาและเรียงตัวสวย จากนั้นเป็นการประกอบก้านเข้าดอก จัดทรงให้ฟู โดยเสียบก้านเข้าไปในส่วนของตัวดอกและค่อยๆดันกลีบนอกให้ฟู เรียบร้อยค่ะ เราจะได้ดอกกุหลาบแบบบานเต็มที่จำนวน 4 ดอกแบบนี้ค่ะ เรามาดูภาพดอกกุหลาบหลังประกอบเสร็จกันค่ะ โดยทั้งหมดจะมี 12 ดอกแยกเป็น 3 แบบ พอรวมครบทั้งเซตเราจะได้แบบนี้ค่ะ ดอกกุหลาบแบบตูม ความยาวของก้านต่อตามคู่มือจะมีความยาวก้านที่แตกต่างจากดอกกุหลาบช่อสีแดงค่ะ โดยดอกกุหลาบสีแดงแบบตูมจะมีความสูงน้อยที่สุด แต่ในเซตของสีชมพูกลับเป็นดอกที่มีความยาวของก้านมากที่สุด โดยความยาวรวมก้านประมาณ 30-31 เซนติเมตร หรือเท่ากับดอกกุหลาบบานเต็มที่สีแดง ลักษณะเด่นของดอกกุหลาบแบบตูมจะดูเรียวและกระชับ มีกลีบดอกกุหลาบอุ้มๆที่ด้านข้างสองข้าง ดอกกุหลาบประเภทที่2เป็นแบบกำลังบาน โดยตัวดอกเริ่มคลี่เห็นรูปทรงชัดมากขึ้น ความยาวก้านจะน้อยที่สุดในเซตดอกกุหลาบสีชมพู โดยอยู่ที่ประมาณ 26-27 เซนติเมตร ประมาณเดียวกับความยาวของดอกกุหลาบสีแดงแบบตูมค่ะ ดอกกุหลาบแบบบานเต็มที่ ลักษณะเด่นจะเป็นดอกใหญ่ เป็นจุดโฟกัส ส่วนกลางของดอกกุหลาบเป็นกลีบดอกชั้นในที่ม้วนซ้อนกันเป็นเกลียว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของดอกกุหลาบเวลาบานเต็มที่ค่ะ ความยาวรวมก้านอยู่ที่ประมาณ 30-31 เซนติเมตร ในส่วนของความยาวก้าน เซตแบบนี้สามารถปรับได้ตามใจชอบ เพราะก้านจะต่อเป็นท่อนๆค่ะ การจัดแจกันแบบไวๆที่แนะนำคือนำดอกที่สูงที่สุดไว้ในช่วงกลางหรือด้านหลัง ส่วนดอกที่ความสูงรองลงมาให้ไล่ระดับรอบๆ และส่วนของดอกที่ความสูงไม่มาก แนะนำให้วางที่ด้านหน้าและเอียงออกมานิดหนึ่งค่ะ หมุนส่วนของใบให้หลบกัน จะทำให้ช่อดูแน่นแต่ไม่ชนกัน และตัวส่วนของใบก็ยังตั้งตรงขึ้นสวยเหมือนเดิมค่ะ และนี่ก็คือรีวิวพร้อมวิธีประกอบ LEGO Botanicals หมายเลขเซต 10374 Bouquet of Pink Roses ใครที่อยากได้กุหลาบโทนสีหวานสุภาพ ใช้แทนความรู้สึกขอบคุณ ความอ่อนโยน ความเอ็นดู สีชมพูคือทางเลือกที่น่ารักมากค่ะ ถ้าชอบคลิปแนวต่อดอกไม้แบบละเอียด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ เพราะโปรเจกต์เซตดอกไม้ประดับบ้านของเราในคลิปถัดไป จะเข้าสู่ธีมของ Four Gentlemen ที่มีดอกประดับทั้งหมด 4 แบบ คอยติดตามกันได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ